ดู ยกที่สอง ตี แทงเข้า ตีเอาแล้ว ครับจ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 ับ ต่อยมาขวาต่อยมาซ้ายต่อยมาซ้ายต่อยมาขวาหมุนนั่นละหมุนนั่นละตะกี้น่ะหิงนอนน่ะหิงจำไม่ได้แหละ เอามาเอามานอกเพกอ่ะ หมุนหมุนมาเอาแล้ว
เน่
กรรมการฤทธิศักดิ์สำเร็จแยกออกมาโอ้โห
สุดยอดสุดยอด จัดไปอีกชุดเดียวชุดเดียว ชุดเดียว
โอ้โห
ชุดเดียวชุดเดียว
ไม่ฟังอีล่าข่ายหลบเลยดึกดำบรรพ์ ปึ๊บ ต่อยมา ต่อยมาขวาต่อยมาซ้ายต่อยมาซ้ายต่อยมาขวาเตะขวาแทงเข่าขวาเอาแล้วเอาแล้วยังสู้นะครับยังมีเถียง ยังมีเถียงถูกคู่ถูกเวลาหรือเปล่าสมนึกก13ทรัพย์ธรณีสิทธิ์หมอชาติประกบคู่มวยโอ้โห งบประมาณจัดการแข่งขัน จากท่านนายกอนุวัฒน์วงศ์วรรณนะครับท่านสจ
ยาวเลยยาว
ผลิตจิตราสุภศิริ
ยาวก่อนแม่ยาวก่อน
ประสานงานโดยท่าน
ยาวด้วยยาวด้วย
นายกสำราญพระโพขันซ้ายโอ้
ยาวด้วยยาวด้วย ใจนะไป
ยท่านกำนันนำพรชมพูมิ่งวันนี้ดูต่อยหมัดขวาต่อยหมัดซ้ายต่อยหมัดซ้ายต่อยหมัดขวาครับจับจับจับโดนเราโดนแทงเข่าสวนออกมาแทงเข่าต่อยหมัดขวาต่อยหมัดซ้ายโอ้โห ปดดูเด็ดเผ็ดมันยังไม่นอนนะครับปัดแต่ มาดูแต่ดูว่ามาใจ ต่อยหมัดแทงเข่า แทงเข่า แทงเข่าแทงเข่าเอาแล้วแทงเข่าโอ้ยโอ้ยเอาแล้ว สถานการณ์จะพลิกผันหรือเปล่า หมดจ้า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 โอ้ยโอ้ยหากันเนอะว่าคนตีละครั้งนับว่าใจหมดเวลาเดีย